ค่ะ ก็วันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์อ่าเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ดีใจค่ะที่ได้มาต้อนรับที่สนามบินนะคะ ก็อย่างน้อยก็มาให้กำลังใจ เพื่อนๆในทีมค่ะ ส่วนตัวเองตอนนี้อาการก็ ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ ก็ สามารถแบบใช้ชีวิตปกติได้ แบบก้มเงยอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วค่ะ ก็ คิดว่าน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอทางอ่ะคุณหมอ คุณหมอแจ้งอีกทีว่าจะเป็นวันไหนค่ะ
แต่มองว่าชิงแชมป์โลกทันแน่นอนไหมครับ
คิดว่า
แนน
<laughs> น่าจะทันค่ะ เพราะว่ามันก็มีระยะเวลาอีกประมาณเกือบสองเดือนกว่าๆ คิดว่าตอนนั้นก็น่าจะอ่า ตรงกระดูกที่มีปัญหาก็น่าจะสมานกันเรียบร้อยค่ะ
แนนมองเอ่อ
อืม
ผู้เล่นชุดนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ <laughs> ดี ถือว่าดีทุกคนเลยนะคะ แบบสามารถทดแทนกันได้ทุกๆคนเลย แล้วก็ อ่าถึงจะเป็นเจนใหม่ แต่หนูเชื่อว่าทุกคนอ่ะอ่าก็เล่นด้วยกันมานาน ก็สามารถที่จะพัฒนาขึ้นไปได้อีกค่ะ เชื่อว่าทีมทีมของเราน่าจะดียิ่งๆขึ้นไปอีกค่ะ
โอเคหายไวๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ